สวัสดีค่ะ ชื่ออัญชลีพรนะคะ เป็นอาจารย์อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
แอลค่ะ
แอลนะคะน้องแอลน้องแอลตื่นเต้นกับกรีนมากเลยเมื่อกี้วิ่งมาบอกพี่กบน้องแอลกินแล้วเป็นไงบ้าง
สุดยอดเลยค่ะ ไม่เคยเจอผลิตภัณฑ์อะไรที่แบบมหัศจรรย์ขนาดนี้ เพราะว่าตัวแอลเองเนี่ยคือปกติแล้วไม่กินผักและผลไม้ตั้งแต่เด็กๆเลย
ตอนนี้อายุเท่าไหร่อายุ
อายุ 27 แล้วค่ะ
ไม่เคยกินผักเลย
ไม่แตะเลยจนมาอายุประมาณ
ค่ะ
17-18 เนี่ยคือท้องผูกหนักมาก ก็เลยเริ่มที่จะหัดกินผักขึ้นมา แต่ผลปรากฏว่าลำไส้รับไม่ได้ คืออย่างผักบุ้งเนี่ยขอโทษนะคะ แบบทานเข้าไปก็ออกมาเป็นเส้นเหมือนเดิม ก็เลย ทานผักไม่ได้ กิน พวกผลิตภัณฑ์อาหารเสริมกี่ตัวก็ไม่ช่วยเลย แล้วก็จนมาเจอตัวกรีนเนี่ยค่ะ อึ้งมากคือวันแรกที่กินนะคะถ่ายออกมาเป็นน้ำมัน
ถ่ายมาเป็นน้ำมันนี่คือเป็นยังไงล่ะน้ำมันเนี่ย
คือเรา คิดว่าคงไม่มีใครเชื่อก็เลยถ่ายรูปไว้ด้วย
อ้าวเหรอมีรูปด้วยเหรอเอามาขอดูหน่อยสิอ้าวนี่มีรูปงั้นเดี๋ยว
ค่ะ
โอ้โหนี่น้ำมันเห็นชัดๆเลยนะคะเนี่ยเป็นเหมือนกับ นี่คือภาพอุจจาระแล้วตกใจใช่ไหมรีบถ่ายเลยใช่ไหม
ของจริงค่ะตกใจ อันนี้คือราดน้ำไปแล้วด้วย
ขนาดราดน้ำแล้วนะ
ใช่ก็ตกใจว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันต่อมาก็คือไปทานหมูกระทะ
ค่ะ
แล้วก็กินตัวกรีนออกอีกเหมือนกัน แล้วก็แบบแปลกใจมากคือเหมือนมีเม็ดทรายอะค่ะ ตอนถ่ายออกมา แล้วเราก็แบบดูมันน่าจะเป็นตัว เวลากินหมูกระทะมันจะมีอะไรที่แบบไม่ไหม้ดำๆเนี้ยค่ะ
อืมใช่ใช่
ออกมาเป็นตะกอนเหมือนขี้เถ้าถ่านนะคะ
อืม
ขนาดนั้นเลยแบบ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
สุดยอดมาก